หลังจากนั้นมานะคะทุกคนเขาก็ไม่เคยมาอีกเลย ในโรงพยาบาลนี้ก็ไปโรงพยาบาลนี้เองนะคะแล้วซึ่งแบบโรงพยาบาลเนี้ยพยาบาลค่อนข้างที่จะไม่โอเคมากๆเลยแล้วก็ไม่ดีมากๆเลยในวัยนั้นอ่ะเราเพิ่งไม่ถึงสิบแปดปีด้วยด้วยซ้ำไป ถามว่าบรรลุนิติภาวะไหมเราก็คิดว่ามันก็ประมาณพอสมควรแต่ในวัยนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็ยังเร็วเกินไปที่เราจะแบบแบกรับในบางอย่างไหวอะนะคะทุกคนโดยที่ตัวเราเองคนเดียวซึ่งแม่เราอะคิดว่ามึงเป็นลูกอะมึงก็ต้องดูแลพ่อมึงเองสิ กูไม่ได้เกี่ยวกับมึงแล้วนู่นนี่นั่น แต่ว่าในความเป็นจริงอะเรารู้สึกว่าใครเป็นคนทำให้เราเกิดมา เป็นคุณหรือเปล่าคุณตกลงกันเองด้วยซ้ำไปแล้วพอเวลานั้นพอเวลาคุณเลิกกันคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็น มึงเป็นหน้าที่ลูกอะมึงต้องดูแลพ่อกับแม่มึงสิมึงต้องดูแลเองนะกูไม่เกี่ยวอะ มันดูแย่มันดูเหมือนแบบตัดความรับผิดชอบแล้วมันก็ไม่จบแค่นั้นคือเราต้องเดินออกจากบ้านเพื่อไปนั่งรถสองแถวเพื่อจะไปลงบิ๊กซีข้ามถนน เพื่อที่จะนั่งรถต่ออีกต่อหนึ่งไปลงบางมดเราก็จะนั่งรถจากบางมดเพื่อไปลงพระประแดงเราจะต้องข้ามเรือไปเพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งพอนั่งไป แล้วเราก็จะต้องไปนั่งรถสองแถวต่ออีกต่อหนึ่งเป็นหกต่อ ทุกวันเราโดนพยาบาลด่าทุกวันเลยตรงที่แบบเขาก็จะให้เราเก็บขี้เก็บเยี่ยวเพราะเราค่อนข้างที่จะเป็นคนเรื่องมากคือใครอยู่ด้วยก็คงแบบไม่โอเคเหมือนกันเขาบอกว่าจะดูสิว่าลูกจะทำได้ขนาดไหนนู่นนี่นั่นมันทำได้ไหมยังไม่ได้สอนเลยว่าตอนนั้นที่ไปครั้งแรกอะคือเราไม่รู้ว่าเก็บขี้เก็บเยี่ยวยังไงเขาบอกว่าทำเป็นไหมบอกว่ายังทำไม่เป็นยังทำไม่เป็นเลยค่ะ สอนแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้สอนเลยแต่เขาบอกว่าเขาอะสอนเราแล้วตัวใหญ่ ค่อนข้างที่จะน้ำหนักไปร้อยโล แล้วตอนนั้นเราน่าจะแบบไม่ได้อ้วนขนาดนี้ แล้ว มันยกไม่ได้อยู่แล้วทุกคนคือแบบฟิลคือเราไม่ได้แบบชำนาญขนาดนั้นการที่จะแบบใส่แพมเพิร์สเองหรือว่าอะไรเองเนี่ยมันทำยากถ้าทำไม่เป็นอ่ะก็ไปเลย ออกไปเลยออกไป เขาไล่เราเลย เขาไล่เราให้เราอ่ะออกไปออกไปจาก ตรงที่เยี่ยมให้เราออกไปข้างนอก ซึ่งเราก็ออกไปรอข้างนอกจนกว่าเขาจะแบบว่าจะจะให้เยี่ยมอีกทีนึงเราก็ลงไปข้างล่างไปเซเว่นเราไปซื้อเราจำได้เลยเราซื้อขนมปังจะเป็นใส่ไส้อะสิบห้าบาท สามอันเราไปนั่งกิน แล้วเชื่อไหมว่ามันจะเป็นแบบเดิมกินข้าวน้ำตา เรากินขนมปังกับน้ำตาแบบร้องไห้ทุกวันแล้วมันจะเป็นประโยคนั้นเดิมๆแบบกินไปร้องไห้ไปกินไปร้องไห้ไป กินคลุกเคล้าน้ำตาทุกวันแล้วบางทีพ่อก็แบบโมโหเราอีก โมโหเรานู่นนี่นั่น คือเรารู้สึกว่า ตรงเนี้ยบางทีกูก็ไม่ได้เป็นสนามรับอารมณ์ใคร กูผิดขนาดนั้นเลยเหรอ กูก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้น กูทำให้มันเป็นแบบนี้เหรอ มันก็ไม่ แต่ทุกอย่างทุกคนกลับมาลงที่เราหมดเลย เราถามว่าเราผิดอะไร เราทำอะไรให้ใครไหม เราถามว่าเราทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า เพราะเวลาเรามีปัญหาอะไรอ่ะ พ่อแม่ก็ไม่เคยได้ช่วยเราขนาดนั้น แต่พอเวลาคุณมีปัญหาอะไร คุณกลับโยนความผิดให้เราตลอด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  เวลาบอกว่าเราเป็นคนไม่ดีไม่ดีไม่ดี คุณพูดกับเราเป็นคนไม่ดีไม่ดีตลอดตลอด แต่เราถามว่าคุณเคยโทษตัวเองไหมว่าตัวเองก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่ดีเหมือนกัน ที่ทำให้เราอ่ะมาเจออะไรแบบนี้ แต่คุณไม่เคยโทษตัวเองเลย กลับโทษลูกตัวเอง แล้วก็เอาเราไปนินทา ไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วคนอื่นก็มองเราไม่ดี แล้วไม่ไปจบแค่ตรงนั้นนะ มันจะมีวันหนึ่งที่เขาจะต้องย้าย ไปอยู่ที่บางพลีกิ่งแก้ว เพราะว่าเขาจะต้องถูกส่งตัวตาม ตามสิทธิ์ของเขามันไปอยู่ที่นั่น ซึ่งที่นั่นโรงพยาบาลค่อนข้างที่จะดีหน่อย แต่วันที่ก่อนที่จะย้ายไป มันเป็นวันที่แบบแย่มากๆเลยอะ ตรงที่คุณหมออ่ะเขาก็มาพูดกับเราส่งตัวพ่อเราไปนะ ซึ่งแบบเราจะต้องไปกับพ่อนะ แล้วซึ่งตอนนั้นมันประมาณแบบทุ่ม จะทุ่มนึงแล้วหกโมงแล้วอ่ะ แล้วเราจะต้อง เราก็อยากกลับบ้านด้วยเหมือนกัน แล้วแบบเราคิดดูว่าแบบตอนคืนเราจะกลับยังไงนู่นนี่นั่น คือเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากกลับบ้าน เพราะว่าเราก็กลัวตอนมืด และเราก็ไม่อยากอยู่โรงพยาบาลด้วย หลายๆอย่าง เพราะว่าเราเดินเจอพยาบาลแบบค่อนข้างที่จะไม่ดี เราเจอพยาบาลแบบตะคอกกับเราแบบหนัก หนักมากเลย มันจะเคยมีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งพ่อเราอ่ะเขาใส่สายสลิงที่มันแบบเข้าไปเจาะท่ออะไรเงี้ย ซึ่งวันนั้นอ่ะ เขาบอกว่ามัน มันสามารถที่จะกินเข้าไปได้ กินได้โดยที่มานี้ใช่ไหม เราก็ลองซื้อแบบโจ๊กให้เขากินได้ เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องใส่สายจมูก เสร็จปุ๊บ เขาอะสำลักแล้วหน้าเขามันแดงมาก แบบเหมือนจะขาดอากาศหายใจอะไรเงี้ย มันแดงอะ เราก็เลยว่า คุณหมอคะ คุณหมอคะ แบบเขาไม่ใช่หมอนะ คนนั้นนะเขาเป็นพยาบาล แต่น่าจะเป็นหัวหน้าพยาบาล ช่วยพ่อหนูหน่อยค่ะ พ่อเป็นแบบนี้แบบเราตกใจมากเลย แต่พยายาม ไม่เป็นไรหรอก พูดกับเราแบบนี้ ต่ออยู่นั่นแหละ มันไม่เป็นไรหรอก แบบโมโหมาก แล้วเราเกลียดโรงพยาบาลนี้ ทุกวันนี้เราก็ยังจำขึ้นใจว่าเป็นโรงพยาบาลอะไร คือโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่เราเกลียดมาก และเราพูดสัตย์จริงเลยว่าสิ่งที่เราพูดมามันคือเรื่องจริง มันเป็นโรงพยาบาลที่โคตรแย่ โคตรจะแย่ แย่ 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 แย่ของแย่มากที่สุดเลย แต่เราบอกเลยว่าคุณหมอโอเค คุณหมอค่อนข้างที่จะพูดดี แล้วเราอ่ะมีแค่พ่อนะ คือแบบไม่มีใครเลย แม่ก็ไม่ได้มาช่วยเรา เรารู้สึกว่าแบบ แม่ทำกับเราแบบนี้ได้ยังไง อาจจะเป็นไบโพล่านะคะทุกคนแบบ คือเรื่องอะมันเยอะมากๆ คือเราเจอความเจ็บปวดและบาดแผลมันค่อนข้างที่จะเยอะ เราไม่รู้ว่าเราจะเรียบเรียงตรงไหนอะไรก่อนดีนู่นนี่นั่น เราก็เลยเล่าอาจจะเล่ามาแบบอาจจะไม่ถูกบ้างหรือผิดบ้าง อาจจะใส่อารมณ์บ้าง เพราะว่าลึกๆแล้วมันก็มีทั้งแบบบาดแผลความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นหมดทุกความทรงจำมันก็ยัง คงอยู่ตรงนี้ว่าแบบจะยึกยักว่าจะไปหรือไม่ไปเราก็โทรไปหาแบบครอบครัวโทรไปหาแม่ว่าเออเขาจะให้ไปวันนี้เลยนะแล้วจะทำยังไงดีเพราะว่า หนูอ่ะก็แบบถ้าไปแล้วจะกลับบ้านยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ไหม เขาบอกว่าให้รอไปก่อนเดี๋ยวจะมีคนไปรับนู่นนี่นั่นสรุปแล้วไม่มีใครไปรับเรากลับบ้านเองต้องทำอย่างเงี้ยทอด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 นึงมา คือแบบ มันก็ นะไม่มีใครมาคอยช่วยเรา พอหลังจากนั้นพอไปไปที่โรงพยาบาลอีกที่นึงอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเจอแบบ คนดีหน่อยแต่ซึ่งแบบเขาจะถ้าจะให้เรานอนอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแล้วเรา เราก็เป็นผู้หญิงด้วยแล้วมันแล้วเขาเป็นผู้ชายเขาก็ต้องอยู่แบบว่าผู้ป่วยชายอะไรประมาณนี้ มันก็เลยแบบหลายๆอย่างมันก็เลยไม่สะดวกที่จะให้เราอยู่อะไรประมาณนั้นนะที่เราแบบเราเครียดมากๆเลยเราไม่รู้ว่าชีวิตเราไม่ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย แล้วไม่มีใครที่แบบมาช่วยช่วยเราเลยแล้วก็ไม่มีตังค์ใช่ไหมว่าในหัวเราอ่ะมันรู้สึกว่าแบบ เราอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมเราอะมอง มองออกไปข้างล่างแล้วแบบหรือว่ากูจะแบบจากโลกนี้ไปดีวะมันแบบทำไมชีวิตมันถึง แย่ขนาดนี้ได้ขนาดนี้วะอะไรประมาณนี้พอเรื่องเนี้ยมันจบมันคลี่คลายหลายๆอย่างออกไปแบบไม่ได้เล่าลงละเอียดเยอะเพราะว่ามันจะนานตรงนี้มันผ่านพ้นไปเราก็เรียนจบกศนนะคะ